สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บรรยากาศทางการเมืองแปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้บอกว่าผวาทัวร์ลง กกต.โร่แจงผ่านเพจ สยบข่าวลือยุบพรรคก้าวไกล เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ เพจ Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือว่ากกต.ได้มีการโพสต์ชี้แจงถึงกรณีที่มีผู้โพสต์ในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ โดยใช้ชื่อบัญชีว่า ARFAN PPP PPP เนื้อหาใจความเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าด่วนที่สุด กกต.ส่งหนังสือยุบพรรคก้าวไกล กกต.ขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ หนังสือฉบับดังกล่าวเนี่ยเป็นหนังสือที่ออกโดยคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมือง คณะที่ 3 และเมื่อได้ตรวจพบข้อผิดพลาดที่ได้กล่าวอ้างพาดพิงไปถึงพรรคเพื่อไทย คณะกรรมการจึงได้แก้ไขข้อความให้ถูกต้อง และก็ส่งหนังสือฉบับแก้ไขเนี่ยไปให้หัวหน้าพรรคก้าวไกลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อความที่ปรากฏในสื่อต่างๆว่ากกต.ส่งหนังสือยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่เป็นความจริงครับ ปัจจุบันนี้เรื่องนี้ยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็พยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมือง เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ระเบียบกกต.ว่าโดยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมืองพุทธศักราช 2566 นะครับเพื่อรวบรวมข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเสนอให้กกต.พิจารณาวินิจฉัยสั่งการต่อไป มีรายงานอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังที่รักครับว่าเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนเนี่ยนะครับ Facebook ของกกต.เนี่ยเพิ่งจะโดนทัวร์ลง จากกรณีที่มีผู้เข้าไปเรียกร้องให้กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งโดยเร็ว รวมถึงมีการตำหนิกรณีที่กกต.เนี่ยกำลังพิจารณาคำร้องให้ตรวจสอบการถือครองหุ้นของบริษัท ITV จำกัดมหาชนที่มีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครอบครองหุ้นดังกล่าวอยู่ นายพิธาเป็นหัวหน้าพรรคและก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลนะครับ